มื้อนี้ยายเล่สิมาเปิด ก้อนเห็ด ฮอดเวลาเปิดแล้ว เปิดแล้วก็ท่าเก็บเห็ดเด้อบัดนี้ มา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 เปิดกันเลย เปิดแล้วก็เขี่ย เขี่ยหน้ามันออก ใส่ ด้ามซ้อน เขี่ย เขี่ยเอาสำลีที่อุดปากมันออก เขี่ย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  ทำความสะอาดหน้าก้อน เขี่ยกันค่ะ เขี่ยทำความสะอาดปากมัน เขี่ยเอาเม็ด เชื้อนี่มันออก เขี่ยเขี่ยเขี่ย ตอนนี้ก็เปิดฝาเรียบร้อย เขี่ย ขี้ฝ้ายออกจากปาก เขี่ยขี้ฝ้ายออกจากปากเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิหดน้ำแล้วก็ผ้าคลุมไว้ สำหรับคนที่บ่มีโรงเรือนยายเล่บ่มีโรงเรือนยายเล่ก็เลี้ยงไว้จังซี่แล้วนี่ นี่ เลี้ยงไว้เอาหดน้ำผ้าคลุมไว้ แล้วก็ รดน้ำผ้าคลุมไว้จัก สามสี่มื้อ เห็ดก็สิออกเราก็ทาเก็บเลยบาดนี้ นี่เรียบร้อยแล้วของยายเล่เปิดฝาเรียบร้อย เดี๋ยวเห็ดออกมื้อใดยายเล่สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็ รดน้ำแล้วก็คลุมผ้าไว้แค่นั้นเอง สำหรับคนไม่มีโรงเรือน เดี๋ยวเห็ดออกสิมาให้เบิ่งใหม่จ้ะ